เนี่ยใครช่วยพูดต่อนี้พระรับตังค์เป็นพระไม่ดีแล้วทำไมรัฐบาลไม่ให้วัดใช้ไฟฟรีน้ำฟรีอะ บอกเลยวัดหนึ่งไฟฟรีกี่หน่วยน้ำฟรีกี่หน่วยถูกป่ะ
Okay.
แล้วเวลาวัดไม่จ่ายค่าไฟไปตัดไฟเขาแต่บอกพระรับตังค์ไม่ได้ มันก็ต้องเจ๊งแล้ว ก็ผมบอกพี่แล้วไงว่าเป็นพระเครื่องทั้งประเทศไทยอ่ะ มันก็ไม่ใช่ว่าคนจะชอบทุกทุกคน
อาจารย์
สวัสดีครับมีอะไรรับใช้มาเลยครับ
เดี๋ยว วันนี้ดีใจมากเลยครับอาจารย์ได้ได้มาเจออาจารย์
โอ้ไม่
เดินเดินทางมาไกลมากเลยครับอาจารย์
โอ้โอเครู้เรื่องครับ มา
อาจารย์ครับอาจารย์ดูเหรียญนี้ผมไหม อาจารย์ลื่นดินเรียบแก้ว
แท้ครับทำไมฮะ
อ่าอาจารย์อาจารย์รับรับบูชาครับ แล้วก็มีหลายรุ่นอ่าพอดีว่าผมได้
อาจารย์ลื่นอ่ะถ้าผมซื้ออ่ะผมซื้อสี่เหลี่ยม
อ๋อ
สี่เหลี่ยมเนื้ออัปปาก้า
อ๋อ
อ่าใช่ไหม
แต่แต่เหรียญนี้แท้อยู่นะครับอาจารย์
นะครับโอเค แท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะแก่บล็อกจริงมันแท้อยู่แล้วพี่
อ๋อ
แก่บล็อกจริงนี่แท้ยังไม่ต้องสงสัย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของพี่ก่อนก็ได้ ไม่ไม่ของพี่อันนี้
อ่าแกะบล็อกจริงเนี่ย แท้อย่างไม่ต้องสงสัย
ไม่แท้
โอเคอ่ะแล้วที่ต้องการขายเนี่ย คือพี่รู้หรือเปล่าว่าอะไรที่ขายได้หรือขายไม่ได้
มันก็เราก็ไม่ไม่รู้ชี้ชัดว่าไหนแท้เก๊จริงนะครับ
ครับ แท้เก๊อะมันทีหลังพี่
ครับผม
พี่ต้องรู้เรื่องอันไหนขายได้ขายไม่ได้ก่อน
อ่า
ถ้าเราจะขายพระ
ครับ
มันเหมือนกับสมุนไพรอ่ะ เราต้องรู้ว่าสมุนไพรตัวไหนมีราคาไม่มีราคา
อ่า
อ่าคราวนี้พระเครื่องเนี่ย ถ้าพี่รู้แล้วถ้าพี่จะขายอ่ะไอ้เรื่องแท้เก๊เป็นหน้าที่ผม
ได้
แต่เรื่องการหาราคาเป็นหน้าที่พี่
ครับ
อ่าได้ครับ
เห็นไหมมันมันจะง่าย
ง่ายง่าย
มันจะง่ายเพราะเราจะรู้แล้วว่าพระอะไรขายได้บ้าง
ครับ
พอแพรพอเปิ่นปูบุญปูเพิ่มพอเงิน พอสุด
ครับ
อย่างเงี้ยโอเคเราก็จะเข้าใจแต่ถ้าพี่บอกยกพระทุกองค์มาแล้วบอกว่า พี่โอ๊ต ซื้อเลยเนี่ยบางครั้งบางครั้งมันมันผิดหวังมันผิดหวังที่ไม่ผิดหวังแล้วเพราะว่าเพราะมันเป็นพระที่ขายไม่ได้
อ่า
ถ้าบอกว่าผมจะต้องซื้อพระแท้ทุกองค์อ่ะ
พี่ใหญ่ไปเลย
พี่ดูตลาดนัดผมดิ ผมมีพระในตลาดนัดผมวันนึงอ่ะไม่ต่ำกว่าแสนองค์
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมฉะนั้นก็คือถ้าพี่จะขายทำราคามาแท้เก๊เป็นเรื่องของผมง่ายที่สุด
แค่นั้นครับ
ครับ
อ๋อให้หลวงพี่แกค่าน้ำค่าน้ำไฟได้ไหมเนี่ย
พี่พูดเรื่องนี้นะผมโคตรสะเทือนใจเลย
เจ็ดพันเลย
พระ
เอาจริง
เนี่ย ใครช่วยพูดต่อนี้พระรับตังค์เป็นพระไม่ดีแล้วทำไมรัฐบาลไม่ให้วัดใช้ไฟฟรีน้ำฟรีอะ บอกเลยวัดหนึ่งไฟฟรีกี่หน่วยน้ำฟรีกี่หน่วยถูกป่ะ
ๆโอ้
แล้วเวลาวัดไม่จ่ายค่าไฟไปตัดไฟเขาแต่บอกพระรับตังค์ไม่ได้ มันก็ต้องเจ๊งแล้ว
ไม่ใช่ก็เดี๋ยววัดติดแอร์
ก็ก็กำหนดดีครับว่าวัดหนึ่งอ่ะใช้น้ำฟรีกี่หน่วยไฟฟรีกี่หน่วย
ผมว่าไปไปสร้างอันนี้ให้เขาเลยดีกว่าไอ้ไอ้โซลาร์เซลล์
กับพี่คิดแบบนี้แหละพอพอพอพี่พอพอพี่คิดแบบนี้ปุ๊บเนี่ย มันมันไม่ได้แก้ตรงจุดไง
แก้ปลายเหตุ
อ่าถ้าถ้ารัฐบาลบอกให้วัดอ่ะวัดหนึ่งอ่ะใช้ไฟฟรีได้กี่หน่วยพระเขาประหยัดของเขาเอง ถ้าอยากจะติดแอร์เขาจ่ายเอง อ่าแต่ถามบอกพระรับตังค์ไม่ได้ ถูกป่ะ
แย่เลยนะ
เออแต่เวลาไม่จ่ายค่าไฟไปตัดไฟวัด มันก็มันก็เพี้ยนแล้ว
พระป่วยก็ไม่ได้ยาฟรีนะ
พูดเรื่องค่าน้ำค่าไฟวัดนี่สะเทือนใจ บางทีนโยบายมันสวนทางไง
มันมันขัดแย้งกับความจริง
ถูก เยอะแยะเลยวัดที่ผมไปเนี่ย ตรวจสอบบัญชีวัด
เขาบอกพระรักษาฟรีนะพี่แต่พระต้องเดินทางอ่ะต้องจ่ายตังค์
อ่าตรวจสอบบัญชีวัดแต่วัดรวยๆไม่ตรวจสอบตรวจสอบเฉพาะวัดที่สู้ไม่ได้
ใช่ครับอาจารย์เออ กรรมการวัดเนี่ยตัวดีครับ
ก็ต้องเจ๊งแล้ว
ใช่พาณิชย์อาจารย์
ผมนี่ศึกษาตามฉบับพี่โอ๊ตเลยนะ
ได้ ตามฉบับผมแล้วนี่แท้ไหม
แต่ตอนตอนกินบอกว่าอร่อยนะ
นี่แท้ไหม
โอ้เนื้อมันนุ่ม
ผมเอาความเก่ามาก่อนนะพี่
อ่าแล้วนั้นเก่าไหมล่ะ
เก่าเอ้า
เก่าใช่ไหม
อันนี้ไม่แท้
พี่ดูสีมันดิ
ใช่
แล้วพี่แล้วพี่ดูสีพระแท้ดิ
อืม
พี่ดูสีพระแท้ดิ มันเหมือนกันไหม
อืม อันนี้เหมือนสีที่เขาทำมาเงี้ยเหรอครับ
มันแยกกันชัดเจนเลยนะ
อันนี้พี่โอ๊ตว่า ยังไงครับ
ไม่แท้หรอก
ครับผม นี่แหละองค์นั้นแหละผมปลุกปั้นมากเลยพี่
ทำไมฮะ
ผมว่าต้องแท้
ก็แท้นะ
อืม
นี่พ่อเอมใช่ไหม
ใช่
สวัสดีครับโอเค ครับ ของโป่งนี่แท้ อ่ะนี่
ยอดธงสุโขทัยเลยพี่เขาพนมเพลิงเนี่ย
โอ้
อืมเผื่อจะเป็นทางพี่โอ๊ต
ไม่เป็น ไม่เป็นซื้อที่เราดูเป็นดีกว่า
<laughs> ชัวร์กว่านะอาจารย์
ใช่
ครับผม
นี่
โอ้สวย
น่าจะได้สี่องค์อะที่ขายได้อะ
อาจารย์ถ้าเกิดผม
หืม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมต่อคิวพี่เขาปุ๊บเสร็จเดี๋ยวผมอาจารย์พระเออเอาเอาพระผมมามากองเนี่ย
เอามันก็มันก็ได้มันจะไม่ปัญหาหรอกเอาตรงนี้เก็บก่อน
อาอาจารย์ ได้อยู่ไหม
คัดออกมาได้แล้วสี่องค์มา อ่ะ อันนี้เก็บไว้ผมป่ะ
พวกลิงนี่ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้
โอเค
ที่ไหนไม่รู้นี่ก็แท้นะ
ผมมองเป็นวัดสุทัศน์อะ
ถ้าไปวัดสุดท้ายก็จะเก๊เลย
อ๋อเหรองั้นเป็นวัดอื่นแล้วกันพี่อยากให้มันแท้ <laughs> เผื่อพี่โอ๊ตจะมีทางออกไงพี่
ไปวัดอื่นได้ มันแท้ไง แต่ โอ้อย่าคิดอย่างนั้น
อันนี้ยังไม่รอดเหรอพี่ จากใจเลยพี่
<laughs> ได้ลุ้นได้ลุ้น
ผมเห็นหลังนี่ผมสะดุ้งเลยนะพี่ นี่ประมูลแข่งกับหลวงพ่อมาในวัดเลยนะผมอะ
เอา เอาผมซื้อที่ผมชอบแล้วกัน
เนี่ยครับพี่โอ๊ตอยากถามเนี่ยอันนี้พอจะเป็นที่ไหนอะครับถ้าถ้าถ้าตามที่พี่มอง
ไม่รู้เลย
อืม
ไม่ไม่ใช่เนื้อวัดระฆัง พอไม่ใช่เนื้อวัดระฆังอ่ะ ก็ต้องเป็นพระที่ล้อพิมพ์ไป อะไรที่ผมชอบผมก็จะซื้อ
อยากให้พี่ชอบสักทุกองค์เลย
พี่ก็ต้องหาพระที่ผมชอบ ถ้าผมบอกพี่แล้วไงว่าเป็นพระเครื่องทั้งประเทศไทยอ่ะ มันก็ไม่ใช่ว่าคนจะชอบทุกทุกคน เหมือนเราเดินเข้าไปห้างสรรพสินค้าเรายังไม่ซื้อยาสระผมทุกยี่ห้อเลย
ครับ
อ่ามันอารมณ์เดียวกันใช่ไหมเราเข้าห้างสรรพสินค้าเนี่ย
ครับอาจารย์อาจารย์องค์องค์นี้นี่เนื้อเก่าเลย
ถ้าบอกเราเราต้องซื้อ ไม่ไม่ไม่ได้ถึงยุคหรอกครับแต่เป็นพระแท้
อืม อืม
อ่าพระแท้ถอดพิมพ์มาในในช่วงเวลาหนึ่ง
อ๋อ
ซึ่งพระแบบเนี้ย มันจะต่างอะไรกับพระบูชา
ครับ
พระบูชาก็มีพิมพ์มารวิชัยมีพิมพ์สมาธิก็ยังทำพระบูชากันมาจนปัจจุบัน พระนี้ก็ไม่ได้แตกต่างเมื่อพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ ในอดีตเขาก็ทำกันมาจนถึงปัจจุบัน แต่มัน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 ผิดตรงที่ไปตีแบบนี้เก๊แค่นั้นเอง
อืม
แต่จริงๆไม่สมควรจะตีเก๊
แล้วประเด็นคือเอาสิทธิอะไรไปตีเก๊ดีกว่า ครับ
อาจารย์ครับแล้วแล้วพระบูชาเนื้ออย่างนี้อาจารย์อาจารย์ รับไหม
พี่ต้องไปหาดูก่อนคือจริงๆอ่ะเราเล่นพระแค่เจอพระแล้วมาถามอ่ะให้พี่มีพระแท้ก็โดนหลอก
อ๋อไม่พอดีผมผมเอามาเอามาเอามาไว้ที่รถด้วยครับอาจารย์
อ่าแต่แต่แต่ ได้ก็คือผมว่าสุดท้ายเวลาเราได้เราได้อะไรมาเนี่ย เราเลือกไปถามเขาเลยเนี่ยให้แท้เราก็โดนหลอก
ครับ
เราต้องเอามาแล้วมาศึกษาก่อนว่านี่มันคืออะไร พอนี่มันคืออะไรเสร็จปุ๊บมันไม่ได้ยากพี่ ถูกไหมเราก็ไปเทียบความเก่าของ
แต่เห็นคือ องค์องค์องค์เนี้ยครับอาจารย์เขาบอกว่า
ของพระแต่ละยุค
ครับผม
อืมมันมันไม่ยาก
เหมือนเหมือนเหมือนเขาขุดได้ครับอาจารย์แล้วทีเนี้ยมีคนขอบูชาเสร็จแล้วอยู่ไม่ได้เหมือนบ้านร้อนอย่างเงี้ยครับอาจารย์ พอดีแม่ผมแกแกมีสายสาย
ครับ
ของมีของแกหน่อยแกเลยมาไว้ที่บ้านแต่ผมดูเก่าดีผมเลยลองลองว่ากะว่าจะให้อาจารย์ดูให้หน่อย
ก็ ง่ายนิดเดียว พี่ก็ไปดูรูป พระเก่าเซิร์ชไปแต่ละยุคเลยเชียงแสน
อืม
อู่ทองล้านนาล้านช้างดูให้ชินตาแล้วค่อยมาดูนี้เหมือนกันไหม
ครับ
ต้องกลับมาดูที่ศิลปะก่อน
ศึกษาศิลปะมันก็ทีหลังมันรอได้ดู
อืม
อ๋อ
ความเก่าให้ได้ก่อน
ความเก่าให้ได้
เนี่ยแบบเนี้ยมันเนื้อมันเนื้อในยุค ตะกั่ว
มันจะออกเป็นชิ้นเขียวแล้วไหมครับ
ไม่นี่ตะกั่วยุคกูสุกเอง
อืม
ใช่ เอาเอานั่นแหละราชบูรณะนั่นแหละจ่าแหววดิ ครับเท่าไหร่ตรงนี้ พระดังเกมหมด
อันนี้ ไม่แจ๋วใช่ไหมพี่
ไม่แจ๋ว
ยังไม่เจ๋วเลย
ไม่แจ๋ว
เนื้อเนื้อไม่ได้หรือว่า
อย่างอย่างเงี้ยแท้แน่แต่ว่าพอ
อืม
เซียนพระไปตีว่าชินกรอบไม่เล่นเห็นไหมเรียบร้อยผมก็ไม่รู้ว่าเอาข้อมูลอะไรมาตีอะไรเล่นไม่เล่น
อ๋อ <laughs>
แต่ประเด็นคือคนนั้นเชื่อไง
ครับ
ครับ
เอาตรงนี้ก่อนนะครับ
อืมมันก็ได้แค่ตรงนี้แหละครับ
ครับผม
มันมีตรงอื่นอีกไหมฮะ
จริงๆมันมีแต่ก็ไม่เป็นไรครับไว้โอกาสหน้ามั้ง
อ้าวก็รู้เรื่องครับเท่าไหร่ครับ อืม
อ่าอันนี้เอาสี่พัน
อืม
อันนี้เอาหมื่นสอง
อืม
เอ็มรุ่นหนึ่งนี้
อืม
อันนี้เอาสองพันห้า
อืม
นี้สองพันห้า
อืม
อันนี้ เอาสามพันได้ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่อันนี้ไม่ทัน
ไม่ทัน
อ่ะเอาแค่ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตีราคารวมไปกูเองพี่ต้องไปขายคนสุโขทัย ได้ราคา
หมื่นสอง
ครับ
อ่านี่สามพันเอาเป็นหมื่นห้า
อืม
อันนี้คู่นี้ห้าพันสองหมื่น
อืม
อ่าทั้งหมดนี่เอาสองหมื่นสามครับพี่
อ่ะถ้าไม่เอาอันนี้เหลือเท่าไหร่
ก็ก็หายไปหมื่นสองไงพี่
อ่า
ก็เหลือหมื่นหนึ่ง
อ่าถ้าแปดพันมันต้องโดนแน่ ลาดบูนะขายได้ประมาณสามสี่พันไม่เกินราคาขายนะ นะ อันนี้สองพันห้าห้าพันห้าอันนี้หลักร้อยอันนี้เล่นไม่เป็น
นี่แปดพันโดนใช่ไหมครับ
แปดพันต้องโดนแน่นอน
แล้วถ้าปู่เอมเนี่ยพี่โอ๊ตให้ผมเท่าไหร่
ผมไม่เป็นราคาหรอกพี่ต้องไปขายพื้นที่เขา
โอ้โหผมไม่ได้เข้าพื้นที่เลยพี่
พี่ก็ลงเว็บไซต์ได้พี่เชื่อผมดิ
โอ้โหไม่มีเวลาจริงพี่
ถ้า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 ผมซื้อก็นั่นนะห้าร้อยเลยไม่ได้เชื่อผมดีไปขายพื้นที่มาครับ
เอา เอาสักห้าพันได้ไหมปู่เอม
ไม่เป็นราคาจริงๆถ้าสามพันเนี่ยซื้อก็
เอา
เออเอาไปไปเอาสามพันเอา
เอาสามพันจบจบ
อ่ะเป็นหมื่นพันนะเลขบัญชี
หมื่นสองครับพี่ อืมเติมน้ำมันกลับบ้านหน่อย
ผมบอกพี่เลยนะว่า ทองบาทหนึ่งอะพี่ขายไม่ได้สามหมื่นหรอก
อืมพี่
ถือว่าทองบาทหนึ่งพี่ขายไม่ได้ห้าหมื่นหรอก
นะ
นะ
นะครับพี่โอ๊ต
อ่ะงั้นผมเอาหมื่นพันเนี่ยถ้าขายได้ขายขายไม่ได้ไม่เป็นไรโอเคเลขบัญชีครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก็บไว้ด้วยวะครับ
อาจารย์ครับผม